ไปหั่น
เมียบ้าน
ที่
ยังขึ้นฮอดบักลานแม่โทรมาหาบักลาเอาขอใบโทษนี่ล่ะใบไหนอยากเห็นรูปแม่
โอ้ย ที่ ขอใบโทรมันคือบ่มีใบโทรเดี๋ยวจะมารับใบเจียน
เนี่ย ฮะ
อันพิมพ์ให้เล่าไว้นะนี่
เออน้ำแม่ขึ้นฮอดสงกรานต์แม่จะให้บักลามาหาแม่แม่
ฮะเตียมี ที่ โอ้ยแม่อยู่กับไผล่ะนี่
เออ อยู่ผู้เดียวพอตายแล้วผัวเอาเมียหน่อย
ที่ อ้าวมาสั่งบาท
ลูกไส้หลาเสียแต่แดงผู้ล่ะ
อันผัวตายเลยแปลวเมียน้อย
เนี่ยผัวเปรียวเมียหน่อยอยู่น้ำตายอยู่น้ำเมียหน่อยผู้ล่ะ
โอ้ละวันแม่นเล่าตายหรอเราจังแปลวเมียน้อย
บัวตายอยู่น้ำเมียหน่อยแม่ลูก
ที่กระสร้างเล่าต่อแม่
เลยเห็นบักลาโอนถึงคืนฮอดบักลาถือเป็นลูกไหมล่ะย่ำบุญย่ำสงกรานต์บักลามาหาแม่แม่
ที่ โอ้ครับผมสาธุสาธุ ครับ
แม่อยู่พูดอยู่
อันนี้หมอลำบอยอัน
จ้า
นี่เด้อเบอร์หมอลำบอยเด้อ
จ้าอยากเห็นรูปไหมล่ะ
ที่
อยากเห็นรูปนั้นจะย่ำเห็นคืนฮอดก็เห็นรูปแม่รูปใบโทษแม่ใบน้อยๆสีเขียวแม่ลูก
แม่นบ่ ที่ นี่ละเบอร์อยู่นี่ละอัน
จ้า
ให้อัน
วางไหนลูกลูกแก้วของแม่
จังให้อันผู้อื่นเขาเฮ็ดให้นี่มันมีเบอร์นี่หมอลำบอยบันทึกไว้แล้ว ย่ำโทรไปกะโทรไปโลดอยู่ผู้เดียวติ
อยู่ผู้เดียวเงินเดือนผู้เฒ่าว่าท่านได้ออกบ่ได้เอาเงินให้ลูกครับ
ที่ ที่
เงินบ่มีเงินหาที่ซื้อขนมนมก็บ่เล่นอีแม่ขอเนี่ยล่ะขอก็เงียบๆดอกละ
ที่เอา ย่างไปอัน
ขอไปคนเห็น
ที่
แม่ว่ามีผัว
โอ้ย
ขอเงินลูกหลานไปซื้อนมซื้อหยังลูกแก้ว
เอาให้ไปซื้อนมได้นี่200นี่ติปมาลำบอยได้ติปมาพอดีให้แม่ไปซื้อนม
จ้ะ เออล่ะเอ้ย
ปีใหม่ สาธุสาธุอีแม่บ่ต้องให้ดอกเจ้าอยู่ผู้เดียวดีแล้วสบายแล้ว
มาหาแม่นะสงกรานต์เริ่มมาเอาผ้าไหม
ที่
แม่เอาไว้เต็มตู้
โอ้มาเป็นแต่อยากมากแต่เนาะ
มาเอาเข่าเอาน้ำเอาพลอยแม่มาพร้อมแม่มาตัว
ที่ อ้าว
หลามาเทศนะสงกรานต์
ที่แม่เราจะเป็นดีครั้งนี้สงกรานต์เจ้าอยู่เฮียนหลังใดแม่
พวกที่บ้านน้าไผ่พุ่นอ่ะ
หน้าฝาย
บ้านน้าไผ่เป็นแม่ลูก
บ้านหน้าฝายเดี๋ยวเขาจะเขียนไว้บ้านหน้าฝาย
บ้านน้าไผ่
ตำบลหยัง
ตำบลชนบท
ตำบลชนบทอำเภอชนบท
ชนบท
โอ้แม่หยังซื้อแม่หยัง
ที่ว่านะแม่แสงน้ำกุนทินดา
โอ้แม่แสงทินดา แม่แสงทินดา
มืออื่นแม่ก็ติไปรับเงินเดือน
ที่โอ้มีเงินเดือน
เงินเดือนพวกเราเขาโอนขั้น แม่จักบักลาสิบักลาซื้อเสีย กันซื้อเสียแรงซื้อเสียซื้อผ้าให้แม่
ที่
แม่ก็ได้ให้บักลามาเอาเขาหน้าไปละเอ้
ก็ดีตัวได้เงินเดือนเนาะหมอลำใบยังบ่มีเงินเดือน
ย เอ้ยแม่คันว่าพ่อแม่พ่อมีเงินแม่ว่าขอบักลาแม่ขอเงียบ
บ่ได้ยากดอกแม่
บักลาบ่ไปบอกคนฟังนะลูกเด้อ
บ่ได้เว้าสู่คนฟังดอก
บ่บอกนะลูกลา
คนเห็นทั่วประเทศ
มึงไงว่า บักลา
บ่เป็นหยังดอกแม่เป็น เฮาเอาให้แม่ไปซื้อนมซื้อหยังกินซื้อมันบ่ได้ว่าอันนี้ดอกเขาเจ้าก็บ่ว่าหยังดอกเห็นเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าหยังดอก
โอ้ยน้ำบักลาขึ้นฮอดให้ตั้งไหนลาบัดเนี่ยขึ้นฮอดบักลามาแรง
จักแล้วเจ้าเบอร์โทรเจ้าเบอร์หยังเดี๋ยวแม่เขาสิเอาเบอร์โทรเจ้าไว้ เขาสิโทรไป
เออ มาตั้งไหนลูกแก้ว
08เจ้ามีเบอร์โทรศัพท์บ่ล่ะนี่
นี่ล่ะลูกนี่ล่ะแม่เพิ่นเจ้านายเพิ่นให้แม่เพิ่นสงสารแม่
08
เพิ่นว่าแม่ดี
83 โอ้คือมีโทรศัพท์
เออ
รุ่นกดปุ่มแต่ว่า โอ้ยอดเงินของท่านไม่พอปะนะ เจ้าจะบ่ได้ขายข้าวเติมติแม่
ฮะ
ขายข้าวปันล้านเติมเนี่ยมันบ่มีเงินในนี่
ไปนี่บอกแม่แน่ให้แม่เสียบบ่
อืม
เมื่อแน่จะผัวตายก็บ่คือลูกเห็นลูกก็ดีใจหลาไปเสียบดิลูก
ฮะ
บอกแม่เสียบดิ
เอ๊ะบ่มันนั่นเงินอยู่ในนี่มันหมดแล้วเฮาจังเติมไหม มื้อรุ่นจังเติม
เนี่ยสมมุติคันว่าสมมุติบักหลาโทรมามาแรงเลยล่ะติดบ่ลูก
ติด
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดแม่มาแรง
คันหมอลำบอยโทรมามันติดอยู่แต่ว่าเจ้าโทรไปไสบ่ติดหมู่โทรมาได้อยู่ ครับผมสิไปเล่นน้ำสิไปยามอีแม่อยู่เด้อสงกรานต์เด้อ สงกรานต์เด้อ
เอาแม่มานำ
แม่หมอลำบอยแม่หมอลำบอยก็ตายแล้วคือกัน
เอาแม่เป็นแม่ใช่น้องลูกหล่ะ
ฮะ
เขาผ่าไหมถิ่นท่านว่าอื่นว่าอยากผ่าจะลองเต็มตู้
ที่โอ้ยหมอลำบอยก็
แล้วเขาหน้าแล้วเขาก็บ่อื่นว่าอยาก
ที่
เฮียนกะหลังไงแม่ก็ได้เงินพิการเนี่ยล่ะ
จะมันอยู่ผู้เดียวเนาะ
ฮะ
ครับผมครับผม
มาเรื่องละมาลาลาลาพ่อสาวโทรมาหาแม่ละแม่
ครับผมอย่าให้แม่เขาจะให้น้ำเจ้า
โทรมาหาแม่ตะเว้นแม่ให้แม่ได้นอนพักผ่อนตะเว้น
เจ้ารับเป็นบ่ล่ะคันโทรมา
รับเป็นรับเป็น
นี่รับปุ่มสีเขียวนี่เด้อ
จ้า
ปุ่มสีเขียวคัน
เวลามาแรงเลยไปรับอยู่บ่ลูก
ล่ำอยู่เมี่ยงขอนแก่นมื้อแลง
ป้าดไปจากไปน้ำเถอะ
อ๋อจะสิไปน้ำจังไหนบ่มีรถ
ไปน้ำหัวลูกกูได้ถู
คันแม่นมาใกล้ข้อยก็สิมาฮับเจ้าไปอยู่ดอกแม่มันไกล
มาหับแม่ได้ยังลูกหลานแม่อาเทียนไว้
ที่คันมันก็ไกลโพดเนาะ
ให้เพิ่นได้ว่าเรียกว่าได้ลูกหมอลำ